เห็นไหมเขายังมากันไวว่องไวเลย
มันวิ่ง เออ เขา rotate อย่างไวแล้วเราอะ
เราแคมป์ใหม่เราเป็นตำรวจ
ผมต้องไปปรับเรดาร์ให้มันกว้างจะได้เห็นแบบทั้งหมด
จริง โอ้ยนะโอ้ย
มาว่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาอีก
เป็นไง
หมดละ
โคตรโหด
เนี่ยโลแล้วเนี่ย
เอ้า
โหลอะไรเอ้า
โลเนี่ย
โคตร เล่นกัน
เนี่ยโลเนี่ย
นี่ไง
เป็นไงผมอ่ะรั้วของชาติ
ก็ได้ไงแค่นี้แหละ
เนี่ยโลแล้วเนี่ยไปโลไปแล้ว
เออ
อุ้ยเอาเฮียยิงสีส้มเฉยด้วยแบงค์
เอาโลมาแล้วโลมาแล้ว
ไม่ชิน โลอะไร
โลยี่สิบ เป็นไงรั้วของชาติจัดๆแบบเมื่อกี้
สุดยอดมากนาย
เออ save ชีวิตเพื่อนตัวเองไปก่อนละ
ดูสีส้มซื้อให้
อ๋อ
รอบเมื่อกี้แค่นาทีเดียวสวยเลยสวยสวย
โบน กูไปไม่ทันแล้ว
แปะมือไงแปะมือ
เออว่ะ
เออกอดกอดคอหน่อยมาแน่
กูว่าเขามา มาจริง
เฮ้ยมันบินนะ
ใจเย็น
โอ้โหมันแปดหน้ากู
นายหลบไว้เดี๋ยวเราคอร์สกันสแนปสแนปได้
สแนปสแนปฟิตฟิต
มาแล้ว
ตัวมันลอยเลยเมื่อกี้
เป็นไงครับ
มีอีกมีอีกขวาซ้ายขวา อ้าวตาย มา
ผมตก อยู่เก็บนาย
อันเดียว
อยู่ในสโมก
ตายตายแล้วตายตาย
อ้าว
กูต้องต้องเล่นปะ
ไม่ต้อง
โอ๊ย
เฮ้ย
<laughs> อ้าว
Oh, one banana.
วันบาดานะ
Yeah bomb here bomb here
กูบอกเป็นที่อะไร
ดูดูดูเขาจะไถไปเอาอีกแล้ว มันจะเอาปืนไฟฟ้าไปช็อตแล้วเมื่อกี้
มันมึงไม่เอาปืนช็อตวะเดี๋ยวกูเบสให้เลยเนี่ยเอา
มาแล้วมาแล้ว
กูเบสให้เลยเนี่ยนายดูกูเบสดูกูเบส
ดูดู
นี่ไงเบสแล้ว
โอ้โห
กู
ไอ้เหี้ย
คำนวณไว้หมดแล้ว ไอ้สัส
ไอหัวเพื่อนอ่ะเพื่อนหัวแตกไปหมดแล้ว
คำนวณไว้หมดแล้ว เป็นไงล่ะไอ้ยี่ไม่ต้องช็อตหรอก
เพื่อนหัวขาด
เหี้ยแม่งล้มไปบอสมันตรงนั้นเลยอ่ะ
มันทับกันไปเลยอ่ะ
มึงต้องดูกล้องเมื่อกี้เต็มหัวกูบอกเลย
คนเรามัน ฟ้าลิขิตไม่ได้เกิดมาคู่กัน
Sorry, bro. Sorry. Sorry.
We can buy, we can buy.
I'm I so noob. Sorry.
เฮ้ย
Bye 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 bye.
เฮ้ยเพื่อน bye bye แล้วเนี่ย
Bye kid, bye kid.
เอามันบอกคุณคิดอ่ะ
Bye bye.
มันบอกกูบายคิดอ่ะแบบบายเด็กน้อยอะไรเงี้ยโอ้โห
เออ
เออ
โอ
ทรีมิด้
ดูดู ดูดูดูเป็นไง
โอ้ มันไม่พร้อมยิงกันสักคนเลยมีอีกตัวแบงค์ แอล ทีสุดท้าย
กู ไอ้สัตว์
แอลที
วันตัน
แบงค์เดินออกไปเจอ
ได้นะ
โอ้เบส แลกสองชีวิต
ไม่ปืนโดนหรอวะ
หมดไฟแล้ว
ไป แต่ละวันเราจะเล่นปืนเก่งไม่เหมือนกันเลยนะ
เออ
ปืน
ไม่มีอ่ะ ไม่มีสักปืนแล้วตอนเนี้ย
โอ้มึงยืนบล็อกทางกันทำไมเนี่ย กูจะวิ่งไปกลางซะหน่อยแม่งเลยไม่ได้ไปเลย
ไม่ทิ้งตัว
ไม่ใช่กูยืนถือออฟมาไงจะวิ่งไปปาดแล้วจะถอย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหจุดพลุ
อยู่ไม่ไม่โดด
มาแล้วอ้าว
โดดไหม
ถอยมามั้งอะ
เฮ้ยระเบิดกี่ลูกเนี่ย แบบปลาหมด
โอ้แหลกงั้นเนี่ยมีสโมกแฟดอะไรอ้าว
เอามาแล้ว
ใครเขาตาย หมดแล้วมั้ง
เอ้า
ว่าไม่ว่าแฮกละ
เข้ากลางแล้วมั้ง
เอ้า
เอ้ามึงก็อีกคน
เรา ส่วนเหรอ
อุ้ยอยู่ อ๋อดีคอยกูโทษทีอ้าวไม่ใช่ อะไรวะ
รอบเนี้ย
ไม่หมายถึงว่าฝั่งมันอะ ฝั่งมันไม่มีใครโผล่กลางเลย
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยสีฟ้าก็ไปโผล่กลางเนี่ยถึงเกย์ไปแล้วเนี่ย
เย่
โอเค
โคตรเกย์
จะตีห่างกันได้ขนาดนั้น มันรู้กันเลย
หลบเพื่อนเนี่ยก็หลบเพื่อนดีกว่า
เออต่างคนต่างหลบ
เพื่อนเกิด ไปดีกว่าไม่เล่นแล้ว
อุ้ยลองมา
อะลองหมา
แล้วกูตาย
เฮ้ยเอาแล้วนายได้ฉายแววแล้วเว้ย
ชิวๆเอาไป
เกเกเก
อุ้ย อ้าว
มีตัวเดียวแล้ว
โอ้
เข้ามาแล้วไม่ใช่ตัวเดียว เอาเจอสองละตอน
อืมขึ้นสามไปแล้ว
เป็นล้านอ่ะ
เฮ้ยสี่แล้ว
ขึ้นหมดเลยอย่างนี้
วิว
อออซัน
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องครับ
เฮ้ยไม่เห็นเหรอข้างล่างเฮ้ยสีเขียว โอ้โห
นี่ไงล่ะแกกันนะ
อะไรวะเนี่ย โอ้โหติดทุกนัดอ่ะ
ก็เก็บแล้วมั้งลางแล้ว
ก็มันสวยดีดูดิ
เออ
Shining Face
เอาทำไมกูกลับขึ้นมาเกิดข้างบนแน่
จบแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ก็ว่ายืนอยู่ซุยไซนะทำไมกลับอ้าว
Push, push A, push A, push A. Nice.
โอ้วันบีวันบี
three in one งั้นเดี๋ยวกูออกลองให้ แล้วเลือด
อุ้ยเดี๋ยวมีตัว
อยู่ไหนบ้าง
อันนินบีเป็นไงดูบีตัว
เจอใครน่าจะมาจากมิ
น่าจะมาจากเคทีเนี่ยแหละ
มึงโดนจากไหน
ไม่มันโดนหน้าบียิง
Thanks.
นอกมือ
เรื่องเสียงแม่งแบบแม่งโคตรง่วง
ก็จะดึงกลับมา
เพื่อน หรือ
Buy kit, buy everything.
เสียงเพื่อนหรือเสียงมึง
เสียงได้แหละ
ก็จะดึงมาก็ได้
อุ้ยตายนี้มีคนไปเอลองไป
ก็จะดึงมา
เฮ้ยกลางอีก แล้วเหรอ
One cross. I'm dead.
โอ้ It's so good.
One high mid.
เล่นมุมตัวเองกันยังไม่ได้เล่นเลยรอบนี้เฮ้ยนายช่วยหน่อย โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ต้องแล้วมั้งไอ้เหี้ย
มาแล้ว
จบแล้ว
ดันเข้ามายังยิงได้ โมกเลยนายโมกกูเลย
จบแล้วมั้ง
เฮ้ย อ้าว
อ้าวหลุดพอดีเลย
อย่าอันนี้อันนี้ก็ชนะแล้วล่ะ
<laughs> เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยช็อตช็อตช็อต
นายกูมาช่วย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยยิงมันไม่ตายว่ะ short very low very low ตัวท้ายตัวท้าย
แฟด
low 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 มากนัดเดียวมึงนัดเดียวตายเลย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันกินกี่ช็อต มัน off อะ
ไม่ลองเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพื่อนตาย
ว่ามันไป A long เพราะมันเล่น off กูเชื่อว่ามันต้องไป A long
You can do it, bro.
เฮ้ย
ไม่ไปว่ะอยู่ ตาย
เฮ้ย อ้าว
Lol, go, go, go. Run, run, run.
What the fuck that net
แล้วเพื่อนกลับมาแล้ว
เพื่อนกลับมาพอดี
บอกแล้วมันโล
ได้แต่มองเธอครึ่งหลังยิงไม่โดนเลยด้วยซ้
เราต้องพิสูจน์
ำพิสูจน์
พิสูจน์ผี
เฮ้ย
สุย
เฮ้ยเก่งหรือเปล่า ล็อกไว้
เดี๋ยวกูตายแทนมึงรอดอยู่แล้วแหละ
เข้ามา ladder
โอ้โหสโมก
ladder ไม่มี
ส้นตึกมาก เฮ้ย นินจาบล็อก ตายแล้ว
ร้ายแล้วล่ะ กูกะจะไม่กลับแล้วกูกะจะลง ladder แต่ถ้าลง ladder คิดว่า โดนตุ๋ยแน่
อะไรวะ
ที่มันร้องว่าอะไรนะ
ไม่รู้ แบงค์แบงค์ร้องว่าอะไร
ไม่ว่าหรอก เราลองให้ดูหน่อย
เราต้องบันทึกวิดีโอป่ะ ฟังไม่ทันจริง
มันร้องเหมือนมัน
ให้กูบอกว่าล้าง
มันเบียวอะไรไม่รู้
กูบอกล้างล้าง
อ๋อ
นึกว่าเบลเป็นเป็น
ไอ้เหี้ย
เป็นเวลาฮีโร่เนี่ย เออที่อะไรเนี่ย สโมกิ้งตุ๋ย
Throwing flashbang flashbang มาครับ
สวยครับ
ticket นี่มีอีกตัวเนี่ย ticket อะ ticket อีกตัวหนึ่ง ticket อีกตัวหนึ่ง ตายแล้วตายแล้ว แล้วยังไงเข้ามาที่หลังปุ๊บ
L L ไหนวะ
ทีที
<laughs> อะไร
ไม่คือกูเดินมากูไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ข้างหลังกู
เหี้ย
ร้องจนเพื่อขำอะ โอ้โห